นักศึกษาเคารพ
วันนี้อาจารย์ไม่มีอะไรมากนะเดี๋ยวอาจารย์จะมาสั่งงานนะ ให้นักศึกษาแบ่งกลุ่มเป็น2กลุ่มแล้วก็ให้ทำวิจัยเกี่ยวกับสาขาที่เราเรียน เอากลุ่มละเรื่องนะ เดี๋ยวถ้านักศึกษาคนไหน สงสัยอะไรก็เดี๋ยวเข้าไปถามอาจารย์ได้นะ โอเคไหมครับ
โอเคค่ะ
งั้นนักศึกษาแยกย้ายกลับได้ครับ
นักศึกษาเคารพ ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยมาสายนะมึงอ่ะ
เออเฮ้ยทำอะไรอยู่วะ
ก็พอดีคุยเรื่องงานที่อาจารย์สั่งไว้อ่ะเป็นงานกลุ่มสองงานอ่ะ
อ๋อ
เฮ้ยกูว่ากูจะเอางานนี้ว่ะ
เฮ้ยแต่กูว่ามันไม่ตรงคอนเซ็ปต์ที่อาจารย์ให้นะเว้ย
ก็กูจะเอาอ่ะ
เฮ้ยวินงานกลุ่มนะมึง
เอ้าก็งานเนี่ยมันเป็นงานของกูยังไงกูต้องไป present อยู่ดีอ่ะจะเอาอ่ะจบป่ะ โอเคเว้ย
เชี่ยมึงจะแช่งเดียวเลยไงวะ เฮ้ยคะแนนเป็นไงวะ
เห็นแล้วเศร้าอ่ะ5 เต็ม 30
เออไอวินแม่งมันจะเอาช่างเดียวทำวิจัยเกี่ยวกับสาขารปสแต่เสิร์ชทำการผสมพันธุ์ควาย
เออจะเลื่อนละมึง
เออ
เฮ้ยไงวะพวกมึงแทงสนุกกันไหมวะ
เฮ้ยมึงมีอารมณ์จะแทงอยู่วะ
เออในหัวมึงนี่คิดจะแทงแค่เดียวใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยกูมีหลายท่านะเว้ย โอ้แค่ขีดตกเอง เป็นไรวะอย่าคิดมากนะ
มึงมันไม่คิดอะไรต่างหาก
เออตกลงกูผิดใช่ป่ะ
เออ
เดี๋ยว
จะเป็นการเกี่ยวกับการศึกษาชุมชนใช่ปะ แกเราจะเอาอะไรดีวะ เป็นการศึกษาชุมชนใช่ไหม
เอ๊ะ ไอวิน นี่ไปมองมัน
เฮ้ยเรานั่งด้วยคนดิ
เอาวินวันนี้เป็นไรอะทำไมไม่มานั่งกับพวกเราอะ
เออ นั่นดี
เออ ก็พอดีงานกลุ่มของอาจารย์สำเริงอ่ะ คือว่าไอ้ต้ากับไอ้กรณ์อ่ะไปอยู่กลุ่มไอ้แจ็คอ่ะ เราไม่มีกลุ่มอ่ะ เราจะขออยู่กลุ่มด้วยอ่ะ
เออเออ
มันจะดีเหรอวะแก
เออเออเราดูไปก่อนเราดู
เราขออยู่ด้วยนะ
ได้ได้จ้ะจ้ะจ้ะ
งานกลุ่มไหนดีอ้าวทำไมไม่คุย หาเรื่องอะไรก็ได้ ชุมชน
นี่แกคุยอะไรกันวะ
เออแก เราให้วินอยู่กลุ่มด้วยมันจะดีเหรอวะ งานกลุ่มครั้งที่แล้วอ่ะ30 คะแนนเลยนะเว้ย ไอ้การในวินิต้าได้แค่5 คะแนนเองนะ คะแนนไม่ถึงครึ่งเลยด้วยซ้ำ
เออใช่ก่อนก็เคยมาบ่นให้ฉันฟังนะ ว่าวินน่ะไม่ฟังความคิดเห็นใครเลย ก็ไม่ได้สนด้วยซ้ำอะว่าใครจะเป็นยังไง
เออน่ะถือว่าช่วยเพื่อนละกันไอวินมันอาจจะฟังเราก็ได้
เออแล้วตกลงไอวินกับไอต้ามันทะเลาะกันเหรอ
คงจะใช่เหรอ
น่าจะใช่นะ
วันนี้อาจารย์มีงานมาให้อีกนะครับ เกี่ยวกับงานศึกษาชุมชนนะ ถ้าใครทำมาดีเดี๋ยวอาจารย์จะนำไปเสนอกับงานวิชาการ แล้วก็จะมีผลต่อเกรดด้วยงานนี้ แต่ถ้ามีใครสงสัยนะเดี๋ยวถามอาจารย์ได้
ส่งไหนครับอาจารย์
ส่งเหรออีก3 อาทิตย์นะ3 อาทิตย์หน้า
ครับผม
โอเคนะครับ งั้นนักศึกษาแยกย้ายกลับบ้านได้
นักศึกษาเคารพ
มากลุ่มพวกเรามาประชุมกัน
จะประชุมทำไมวะ ยังไงกลุ่มเราอ่ะ ก็ได้เลือกอยู่ดีแหละ
เฮ้ย ลองดูปะล่ะว่าใครถูกเลือก
เฮ้ยไอ้ต้าไอ้ชี้หน้ากู
เฮ้ยยิ้มหน่อย
ยังไงกลุ่มกูก็ต้องชนะอยู่แล้วเว้ย
เฮ้ยอย่าชี้หน้ากู
เฮ้ยชี้แทนหน่อย
ได้ครับอาจารย์ ช่วยดูหน่อยครับอาจารย์
ก็โอเคนะ เดี๋ยวแก้ไขอีกนิดเดี๋ยวก็น่าจะได้ไปนำเสนอวิชาการ
ครับผม
นะ อ่ะเรียบร้อยดูดีมาก
ขอบคุณครับ
ไอ้ต้ามึงเอาชนะกูไม่ได้หรอก ยังไงกูก็ชนะอยู่ดี
นะครับ อาจารย์ไม่อยู่ว่ะส่งนี่ใช่ป่ะ
เออส่งตรงนี้แหละ
วันนี้ครูจะมาบอกรายงานนะว่ากลุ่มไหนที่จะได้เลือกไปงานวิชาการ
งานกลุ่มของใครล่ะครับอาจารย์
อ๋ออาจารย์เลือกของกลุ่มของขวัญใจ อ๋อลืมไป กลุ่มของนายต้าทำไมไม่ส่งรายงานกูอ่ะ
ผมส่งแล้วนะครับอาจารย์
อ้าวเหรอแต่ครูไม่เห็นนะ
เหรอครับ
งั้น เอาเป็นว่าทำมาส่งใหม่แล้วกัน
ได้ครับอาจารย์
เอาล่ะถ้าไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวแยกย้ายกันกลับบ้านได้
ขอบคุณครับ
เฮ้ยต้า อะไรวะ ครั้งนี้กูชนะว่ะ
เฮ้ยวิน
อะไรวะ
วิน
อะไร
นายทำอย่างนี้ทำไม
ทำอะไรเหรอ
วันนั้นที่ห้องพักอาจารย์อ่ะฉันเห็นนะ
เห็นอะไรอ่ะ
นี่ไง วันนั้นฉันเห็นหมดทุกอย่างและนายอย่าบอกนะว่านายไม่ได้เป็นคนทำ
แกคลิปอะไรอ่ะ
ดูสิ
ไม่เห็นสินั่นนายวินเลย เฮ้ยอะไร
จริงด้วยอ่ะเฮ้ยดูแกดู
ไอ้ต้าไม่มีวันชนะกูหรอก
นายทำอย่างนี้ทำไม ฉันไม่เข้าใจนายเลยนะอยากเอาชนะแม้กระทั่งเพื่อนของตัวเองนายนี่มันไม่น่าคบเลยจริง
เป็นคนแบบนี้เลิกคบเถอะมาพวกเรากลับเถอะไปไม่น่าคบเลยอ่ะ